เฮ้ๆสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่ง ดั้มซิ่งไม่ได้เอาร่มมาปะหนึ่ง โอ้ยคือสำบายแท้เนาะ
โอ้สบายแล้วเนาะ
โอ้ ย
โอ้ตายแล้วมาถ่ายตอนคนนอน
<laughs>
แล้ว
โอ้ย
อยู่ไสเนี่ย
ฟรึบ พูน ไปเบิ่ง รถ เทเลอร์ค่ะ
ไปเป็นรถเทรลเลอร์
แม่นะคะ
ว้า
ว่าสิมาหาซื้อสักสิบคันไหมค่ะ
จะไปซื้อคนรถไถบ่
โอ้ยคนอัน คนหมูค่ะ
คนหมู
หมู
ซื้อเทรลเลอร์ไปคนหมู
หมูก็คือหนูผู้เดียวเลย
ฮะ
โอ้ย คนพี่แซมไง ใครจะมา วันนี้นะคะเราก็จะมาดูรถคันนี้นะคะ ก็เป็นรถ ที่ทีมงานเนาะก็ วันนี้มา ขายรถนะคะ ว่า ได้คันหนึ่ง <coughs> อยู่ในราคา หนึ่งแสนบาทถ้วน ต่อรองได้นะคะ อันนี้ก็ มา โปรโมทหน่อยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ Facebook มิมล้อเหล็กนะคะ แล้วก็ของป๋าตุงแต่ของป๋าตุงเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เสมิมน่าจะง่ายกว่า นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวโฮสิพาไปเบิง เออทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ก็อาจจะไม่รู้รายละเอียดอะไร มากมายนะคะ แต่เขาบอกมาแล้ว ยืนยันมาแล้วนะ ปิดร่มก่อน อ๋อเก็บร่มก่อน อึบ มาเฮา นี่เด้อค่ะ คุณปู่ นะคะ นี่เด้อ อะไรยังไง นะคะ ก็ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ Facebook มิมล้อเหล็กนะ ก็โปรโมทโดยเด็กหญิงศิรัตน์นะคะ <laughs> ก็เขาอาจจะลงในช่องไปหลายๆช่องแล้วเนาะ ก็เย็นหนึ่งกันนะเนี่ยพักเหนื่อย ก็ตามที่เห็นนะคะ หนึ่งแสนบาท ลงก่อน เนี่ย มิ่งจะพาไปดูแบบข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอื่นชอบไปดูกันอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้แหละมิ่งจะส่องสองให้ดูแล้วกันเด้อนี่เด้อมองเห็นไหมเอ่ย ต้องส่องขนาดไหนนี่ฮะเดี๋ยวเขาสิขึ้นไปจังไหนเนาะสิไปถามรายละเอียดกับเสียแซมก่อนไป หรือจะติดต่อเบอร์โทรนะคะ
อะไรครับ
<coughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
ถามเอ่อแบบว่าถ้าจะติดต่อซื้อสมมติว่าไม่จะติดต่อซื้อนะคะ รถเทรลเลอร์คันนี้นะคะน้องมิ่งติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้เบอร์ป๋าตุงก็ได้ครับ
อ่าบอกมาเลยค่ะ
ศูนย์แปดห้า สองหนึ่งเก้า สองเจ็ดเก้าห้า ครับ
โอเคค่ะห่อนไหม
ทางนั้นนะ เนี่ย
แม่น
ป๋าตุงจะขาย
อยากเห็นอร่อย
ขายเท่าไหร่น้องมิ่ง
หนึ่งแสนบาทถ้วน ต่อรองได้เนาะ
ก็ไปคุยกับเขาเองครับ
<laughs> มิ่งตอนนี้มิ่ง
ก็ใช้งานทุกวันนะ ไม่เคยเจ็บ ไม่เคยป่วยกลางทางแล้วเนี่ย
ใช่ ไม่เคยเห็น
อืม
นั้นเลย
ไม่เคยพังกลางทางครับกัน
นี่ว่าจะซื้อแล้วมิ่งเก็บเงินได้ยี่สิบบาท แล้วพี่พอจะมีเศษสักเก้าหมื่นไหมเก้าหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยมีเศษตังค์ไหมพี่
สิบห้าบาท
<laughs> นิดเดียวเอง
นิดเดียวเลยเหรอ
เอามาแสนหนึ่งเลยก็ได้โอ้
เออเอาไปพี่ไป
<laughs>
ได้ใจนี่ไงเอาไปเอาเอาเอาไปจอดอยู่บ้านพี่ๆเลย
อ๋อที่ดีแท้เนาะ
ได้ใจให้ อืมอีกห้าบาทนึง
<laughs>
ได้ใจให้เองไม่ต้องออกดอก
โอ
อีห้ลี
ย อ้าวพี่แซมคือบ่ไปเฮ็ดงานนี่เลยนี่
โอ้ยเป็นฮ้อนเห็นบ่
เอากะฮ้อนตัว นี่
เออก็ฮ้อนแล้วเนาะ
นี่ นี่ นี่
กลางโฮมนะ
แมน
มันบ่แม่นกลางโฮมไอ้กลางโฮมมีหลาตัวนั้น
เอาไปโลดหนูสินั่งอยู่นี่
เนี่ย เนี่ย
<laughs> ว่าสิโดดโดดน้ำเล่นอยู่นี่มันฮ้อน
โดดไปเนี่ยน้ำดำๆตาเสือดาวแล้วเนี่ย
อ๋อน้ำน้ำน้ำเสือดาว
อืม
เป็นอะไรแก้ไอเหรอใช่ไหม
อยากแก้ไอ
อ๋อใครเจ็บคอนะคะ สามารถกระโดดลงไปเลยนะคะ พี่แซมเจ็บคอไหมคะเพราะพี่เจ็บคอมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
เจ็บคอ
พี่ก็ลองกระโดดไปในนี้ก็ได้นะ
ไอ้ว่ายน้ำบ่เป็น
ยาบา
ลงไปกะอันนั้นแล้ว
ยาบาว่ายน้ำบ่เป็น
อีหลี เดี๋ยวปาตุงโทรมา
บ่ ฮัลโหล
รอครับนี่แหละครับ ครับ ครับละครับ พอจะใส่ อย่าไปซื้อปลารถ อย่า
เมิด
ฮะ
ปาเน่สวัสดีค่ะ
ตัวอะไรครับ
ปาเน่มาค่ะทุกคน
ว่าจะมากินข้าวหลามด้วยครับ หมดยางข้าวหลาม
ฮัลโหลครับ
ไอ้ทำท่าหมูทำท่าโลครับ
ฮะ
เดี๋ยวไปก่อนยังไม่
ผู้จัดการนะทุกคน แม่นปะ
อืม จักปีกบ่
โอ้ยบอค่ะบอบอเกี่ยว เฮ้ย ใจดีแท้ <laughs> โอ้
จะออกไปจังเลย
ใครเป็นควายตกไปแล้ว โอ้ย พี่แซม ได้ปะ
กุญแจไหม
กุญแจว่าแม่นญี่ปุ่นบ่
อยืใส่ เอ้ากุญแจอยืใส่
เอากุญแจอยู่ใส่กุญแจอยู่ไหน
เอา จากเลี้ยว
โอ้ยบ่พอเว้ย
เอาวะ บ่พอ
อุ้ยไปสิบบ่ได้ โอ้ยแงนแงนแงน
โอ้
ย่านเด้อ แงน
โอ้ เฮ้ยมันบ่ไปวะ ตัว
โอ้ย
โอ้ยซิง คือขึ้นไม่ได้
ทำไมมันวิ่งอ่ะขึ้นไม่ได้ประมาณแบบ
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ปล่อยให้ห้องหายอยู่นี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
ไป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 โชคดี
จบคลิปก่อนจบคลิปให้หนูหน่อย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
อี บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ